โอ้โห เลดี้ปรางงดงามอย่างไทย คนอะไรสวยแบบตะโกนเว่อร์ ถูกยกให้เป็นนางเอกที่มีชีวิตสุดแสนเพอร์เฟคทั้งในจอ นอกจอเลย สำหรับนางเอกนักแสดงสาวปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล หรือที่ทุกคนรู้จักเธอในบทบาทแม่หญิงจันวาด ต้องบอกเลยว่าสาวปรางนั้นเป็นคนที่สวยออร่าครบเครื่องไร้ที่ติจริงๆ แถมเก่งความสามารถหลากหลายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการแสดง การศึกษา ดนตรี ร้องเพลง ยิ่งตอนนี้ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ ยินดีร่วมงานกับทุกช่อง ทุกสังกัดที่ฮอตทวีคูณ โผล่ช่องนั้นช่องนี้ ล่าสุดเลดี้ปรางก็ได้หย่อนภาพสวยๆในลุคสาวชุดไทย ซึ่งดูเข้ากันกับเธอมากๆ เห็นแล้วก็หวนคิดถึงแม่หญิงจันวาดขึ้นมาทันที ซึ่งภาพชุดนี้เป็นส่วนหนึ่งจากโฆษณาตัวใหม่